เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะครับ ปี ศูนย์สอง กับราคาถูกๆไปเลย เพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง Civic Dimension เครื่อง Vtec นะครับ สวยสภาพดีพร้อมใช้ ช่วงล่างดี แอร์หนาวครับ รถไม่เคยแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนๆ เครื่องสดๆ ภาษีไม่ขาด กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้งสี่บานเลย ภายในก็สวยครับ มีจอทัชสกรีนให้ด้วย เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสครับ ต่อบลูทูธได้ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ โช้คหน้าสตั๊ด สปริงโหลด ท่อเลสยกเส้นเลยนะครับคันนี้ ตัวสีอาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ ตามกันชนหน้าครับ โดยมากเป็นกันชนหน้า นอกนั้นสวยสมบูรณ์ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนัก บอดี้สวย ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับสายตรงถึงผู้ขายได้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ มีแอร์แบ็ก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าได้ด้วย พร้อมเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส ในราคาสุดคุ้ม หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ